ดอนจานดอนจานเราเป็นผู้นำทางมุ่งหวังเพื่อสร้างความดี การกีฬาเราเพียรการเราเรียนเราสู้ให้สมศักดิ์กับที่ครูเราเป็นผู้เก่งกาจการกีฬาเราสามารถไม่ว่าผู้ใด หวังนำชื่อไว้ ให้แก่ดอว
เอากี่ตัว
เอาสี่ตัวครับ
ได้ไหม
นี่สี่ตัว
ห้าร้อยน้อง
อะไร
ห้าร้อย
ช่วงนี้ตำรวจมันตรวจเข้ม
ครับผม
เปลี่ยนแพ็กเกจเฮ้ยเดี๋ยว สี่ตัวห้าร้อยไม่พอใจป่ะ พี่ขอพันหนึ่งได้ไหม
ไม่มีอ่ะพี่
เฮ้ยได้ไงวะ
เฮ้ย
ผมไม่มีอ่ะครับ
มาซื้อแท้ๆทำไมไม่เตรียมเงินไว้วะ
ผมมีแค่นี้อ่ะพี่
เอาไงดีพี่
ติดไว้ก่อนนะน้อง
ได้ครับผมติดไว้ก่อนได้ไหมพี่
อ่ะเดี๋ยวไปพี่เลือกเอง
คราวหลังนะ
ครับ
อย่าให้พี่เห็นแบบนี้อีกนะ
ครับผม
เดี๋ยวพี่อย่างคนกระทืบเลย
ครับผมไปได้ยังครับ
ไป
ตัวเลขสามพร้อมเรือ ทำไมแพ็กเกจเปลี่ยนไป
ตำรวจมันเยอะต้องเปลี่ยนหน่อยเดี๋ยวมันรู้
อืมโอเคแล้วไป
โชคดี ไปทำธุรกิจใหม่ กลับเว้ย
อาชีพ